ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า นักร้องคนซื่อ ที่ชื่อสายัณห์สัญญา เป็นเด็กบ้านนอกคอกนาเสียงโชคชะตามากับเสียงเพลง วันไหนคุณเศร้า ผมเฝ้าขับร้องบรรเลง ขับกล่อมให้หายวังเวงฟังเสียงเพลงแล้ว อย่าอาวรณ์ ก่อนหลับตาฝัน ฟังเสียงสายันสักหน่อย เปิดเครื่องรับฟังค่อยๆผมจะคอยกล่อมให้คุณนอน หยิบวิทยุ วางไว้ที่ใกล้ใกล้หมอน นอนเถิดนะคุณนอนนอนหลับฝันถึงสายัณห์สัญญา ฟังเสียงบรรเลงจากเพลงลูกทุ่ง ขอวอนแฟนบ้านป่าในกรุงโปรดช่วยพยุงด้วยความเมตตา ผมคนจนยากจึงจึงต้องจากบ้านมา ไม่มีเงินค่าเช่านาสายัณห์สัญญาจึงมาร้องเพลง ก่อนหลับตาฝัน ฝันถึงสายัณห์สักหน่อย เปิดเครื่องรับฟังค่อยๆผมจะคอยกล่อมให้คุณนอน หยิบวิทยุ วางไว้ที่ใกล้ใกล้หมอน นอนเถิดนะคุณนอนนอนหลับฝันถึงสายัณห์สัญญา ฟังเสียงบรรเลงจากเพลงลูกทุ่ง ขอวอนแฟนบ้านป่าในกรุงโปรดช่วยพยุงด้วยความเมตตา ผมจึงจนยาก ถึงจึงต้องจากบ้านมา ไม่มีเงินค่าเช่านา สายัณห์สัญญาจึงมาร้องเพลง